เป็นยังไง สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องตั๊กกี้ channel ตั๊กกี้แฟนเพจจ้ะ โปรเจกต์ใหม่ของร้าน กับหัวหน้าออกแบบโปรเจกต์ใหม่ เสนอ ลูกค้า
หนึ่งสองสาม
กระดุมกี่เม็ด
สี่ ห้าหรือหก
ดุมจักเม็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้า
นี่ กับโปรเจกต์นี้กางเกงลายมาลองกองแกงค่ะ มาเก่งมาลอง มีทุกสีเลย อันนี้เงียบเรียบร้อยค่ะ แม่สีมีเท่าไหร่ มี12หรือ24มีทุกสี
36
ตัวหนึ่งมีแบบว่า6สีหมดแล้ว เอวในหน้าอกเท่าไหร่รอบหน้าอกอะ
44
L ไซส์ L ใช่ไหมเนี่ย ตัดเองเหรอ ฮะ ตัดเอง
ไม่ตัดหรอ
เอ้ยตัดเองสร้างไง นี่ โอ้ยอีสวยอยู่นะ สีส่งให้เขาตัวเท่าไหร่
มันก็พิจารณาเลยไม่บอกไม่ได้
ต้องคัดให้เขาด้วยนะ นี่มันจะมีด่าง แต่เขาก็เย็บโอเคอยู่นะ เย็บงามอยู่เด้
ดีกว่าตัวนี้
กางเกง
ใช่
มัน
อีอะไรนี่
ส่วนกางเกงก็มี กางเกงลายมันก็มี เป็น
โอ้ยเดี๋ยว
นายแบบเองก็เนาะ เป็นนายแบบเองเลย <coughs> สวยงาม กล่องมันแบบมันเหมือนกินไฟไฟมันไอ้นี่ไง ไฟมันเยอะมันกินไฟ จะรีดเองเวลานี้ก็สวย
ไหน สวยสวย
มันไม่ดีกระดุม
ลางเหรอ ไม่มี ไม่ใช่แล้ว
สวยอยู่นะ ไม่ใส่ได้ไหมเนี่ย
ตลกตลกเออว่ะ
สีเหลือง
ใส่สีเหลือง นี่ตัวนี้โอเคไหม โอ้โหเนอะ
เนาะ อันนี้ ไม่นี่ไงลายไทยที่ทำไปนี่
นั่นแหละ
อันนี้มันหนักนะเนี่ย นี่มันเสียพี่ก็ตัดไป เสียอย่าตัดไปดิมันไม่ได้ขายอยู่แล้ว เสียค่าเย็บเรานี่ลองเราลองอาจารย์อยู่
อ๋อ
ลอง ก็คัดให้เขาเขาจะเอาละ คัดให้เขาดีๆยังกินได้
อ่ะก็สไตล์นี่ไงผ้าไม่พอ
ก็คัดออกดีแล้วก็จะไม่ได้ขายก็เป็นตำหนิ
ไหนดู เออนี่ดู
เป็นหัวพอ
มันจะใส่เองก็ได้นี่เอา
โปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์ใหม่ ทีนี้ได้มันยังไอ้นี่อยู่ไงมันไม่ไปตามสีถึงว่าเขาอยากได้ม้วนไง มันไม่ไปตามสีได้สีเลย ลายสีมันก็ไปยาก ลายยิ้มลายยิ้ม เนี่ยแม่มัน
มันตำหนินะ
มันต้องดี
ตำหนิ
เอ้ยสวยไหมเนี่ย เห็นคู่กันเนี่ย ยิ้มนี่เอ้ยใส่ได้นะพ่อนี่ นี่พอดีเลยอ่ะ
จะเอายิ้ม
เออดู ดู เอองามอยู่ได้ก็คือขอใส่ยักสองตัวเลยเด้อ
เอ้า
เอาพูดจริงนะขอใส่สักสองตัวนี่ ไม่ต้องไปส่งใส่เองเลย
ดู กี่ตัววะเนี่ย30
ไม่ใส่ได้อยู่นะเนี่ย เออมันไม่ได้ใหญ่จนเกินไปแล้วเนี่ยพี่
ฮะ
เออ
เออ
เห็นดอกมากอะจะไว้ใส่เองด้วย <laughs> เนี่ยใส่ตัวเนี้ยหนู สีดำ
นี่หนูเอาตัวนี้ได้ไหมอะสวย
เนี่ย
พี่เอาตัวนี้ด้วย
เจ๋งเจ๋ง อันนี้ก็งามตกลงจะได้ส่งไหมเนี่ย ทำใส่เองเหรอ
ตัวนี้
เนี่ยช้างเต็มนี่โอ๊ย
เอาใส่ ใส่ได้ไหมเนี่ยเออใส่ น่าจะร้อนว่ะ นี่จะเอาไว้ อันนี้ไว้ใส่ได้หนิเด้อ <laughs> ฮะ รีดดีๆใส่ ไว้ใส่เที่ยวเหรอ ไม่ไปขายของเหรอ เป็นแล้ว น่าไม่ได้ ลองกันตัว ต้องลอง เออนี่ผิวอุ๊ย ไปเฮ็ดใส่พอดีข่อยเลยนี่ ใส่เลยนะเนี่ยซักเลยเอาไปซัก
เนี่ยผมมาสูงเยอะ
เสียว่าจะเห็ดส่งนี่เลยอาจจะออกมาแล้วใส่เองเลย สีขาว เนี่ยถ้าเป็นมันเชิ้ตเป็นเชิ้ตอย่างนี้เขาขายกัน200-300ในห้าง เนี่ยถ้าเนื้อแบบนี้ขายเชิ้ต อันนี้ไซส์ใหญ่เลยเนี่ย
ก็ไซส์เดียวกันนี่แหละนี่ไซส์เดียวกันเลย
ทำไมมันดูเหมือนเล็กอ่ะ
มันหอม
ไม่มันเนื้อมันต่างกันไง คิ้วกว่า
โอ้
เฮ้ยนี่สวยเฮ้ยนี่ไม่เอา ผ่าน เดี๋ยวเสื้อใส่แล้ว อันนี้ใหญ่นี่ใหญ่นี่ใหญ่นี่ ดูเหมือนใหญ่แต่ใส่แล้วไม่ใหญ่ ใส่ตัวนี้แล้วสีกลมเนาะ กับสีกลมเนาะสีกลมกับสีนี่แล้ว งามแล้วสองสี
แล้วตัวนี้มันเล็กเล็ก
ลายมันนี่ก็บอกมันเหมือนไม่เท่ากันไงพี่บอกว่ามันเท่ากันมันไม่ใช่
แล้วเท่ากันนี่ pattern ตัวเดียวกัน
ดูมันเหมือนกับมันพอดีเลยหรือเป็นที่เนื้อผ้า
นี่
ใส่มันจะดูใหญ่
ไม่ใช่มันหดเหรอ
นี่ดูมันก็ใส่ได้อย่างนี้ สีเหลือง
โอ้โห มันเด็กแนวเลย
ใส่ว่าจะทำส่งก็ไปมาก็จะใส่เองโอ้ยเนาะ
มันเด็กแนวเลยว่ะ ตายแล้ว
เอานี่เอา นี่เดี๋ยวจะเย็บไม่ส่งนี่กันตัวละ10 บาท ไอตัวละเท่าไหร่3 บาท
โอ้
นี่อยากได้สีนี้นี่ มันเป็นสีผู้ชายสีเข้มๆสีเข้มเอาไปมากก็สิได้ใส่
นี่หายเหรอ ฟังก่อน
เสือว่าที่ส่งให้ลูกค้าก็สิได้ใส่เองโอ้ยโอเคค่ะขอบคุณการรับชมสวัสดีค่ะ